ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Ato Car จุดหมายปลายทางของคนรักรถถังรถเกราะและพลังเหล็กสงครามวันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกรถถังที่ทรงพลังที่สุดคันหนึ่งในกองทัพไทย นี่คือ T-84 Oplot M รุ่นปี 2026 ที่ถูกอัปเกรดอย่างหนักและกำลังเขียนประวัติศาสตร์ใหม่ให้กับยุทธวิธีรถถังในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ T-84 Oplot M คือรถถังรบหลักสมัยใหม่จากประเทศยูเครน และถือเป็นหนึ่งในรถถังที่ล้ำหน้าที่สุดในกองทัพไทย ด้วยดีไซน์เกราะที่แข็งแกร่งอาวุธที่ร้ายแรง และระบบควบคุมยุคใหม่รถถังคันนี้ไม่ใช่แค่เครื่องจักรสงคราม แต่มันคือตัวแทนแห่งการพัฒนาเชิงยุทธศาสตร์และความร่วมมือด้านความมั่นคงระหว่างประเทศ ประเทศไทยจัดซื้อ T-84 Oplot M เพื่อใช้แทนรถถังรุ่นเก่าจากยุคโซเวียต โดยสัญญาจัดซื้อกับยูเครนเริ่มต้นเมื่อหลายปีก่อน และนับตั้งแต่นั้นรถถังเหล่านี้ก็กลายมาเป็นหัวใจสำคัญของกองทัพบกไทย พร้อมด้วยระบบฝึกอบรมและสนับสนุนครบชุด จนถึงปี 2026 รถถัง Oplot M ของไทยก็ได้รับการปรับปรุงหลายด้าน เพื่อให้เหมาะกับภูมิประเทศและภารกิจในภูมิภาคของเรา เริ่มจากหัวใจของรถถัง เครื่องยนต์ 6TD 2E ดีเซลเทอร์โบชาร์จ 1,200 แรงม้าที่ทำให้รถถังหนักๆคันนี้สามารถวิ่งได้ถึง 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีระยะปฏิบัติการประมาณ 500 กิโลเมตร มันสามารถวิ่งผ่านภูมิประเทศที่ขรุขระได้อย่างมั่นคง และที่สำคัญ คล่องตัวมากกว่าที่ใครคิด เรื่องเกราะก็โดดเด่นไม่แพ้กัน Oplot M ใช้เกราะผสมแบบคอมโพสิตร่วมกับเกราะปฏิกิริยาแบบระเบิด Duplet ERA ซึ่งสามารถสกัดกระสุนเจาะเกราะแรงสูง และแม้แต่หัวรบสองชั้นแบบทันสมัยได้อย่างมีประสิทธิภาพ นี่คือระบบที่ช่วยให้รถถังรอดจากการโจมตีในสนามรบที่เต็มไปด้วยอาวุธทันสมัย เวอร์ชันปี 2026 ของไทยยังมีระบบต่อต้านอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง เพื่อรบกวนสัญญาณนำวิถีของขีปนาวุธ ตัดการล็อกเป้าและเพิ่มโอกาสรอดในสมรภูมิที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทอย่างสูง นอกจากนี้ยังมีระบบกล้องตรวจจับภาพความร้อน การมองเห็นเวลากลางคืน และเซ็นเซอร์ต่างๆ ที่ช่วยให้ปฏิบัติการได้ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่ว่าจะกลางป่าทึบหรือในเขตเมือง ปืนใหญ่หลักของ Oplot M คือปืนเรียบขนาด 125 มิลลิเมตร ที่สามารถยิงกระสุนหลายประเภททั้งกระสุนเจาะเกราะแรงสูงกระสุนระเบิดแรงดันและแม้กระทั่งขีปนาวุธนำวิถีผ่านลำกล้อง ซึ่งสามารถใช้จัดการเป้าหมายระยะไกล หรือแม้แต่เฮลิคอปเตอร์ที่บินต่ำ ระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติช่วยให้การยิงมีความเร็วและต่อเนื่อง โดยไม่ต้องให้ลูกเรือเสี่ยงภัย อาวุธรองประกอบด้วยปืนกลขนาด 7.62 มิลลิเมตร และปืนกลหนักควบคุมระยะใกล้ขนาด 12.7 มิลลิเมตร ซึ่งมีประโยชน์มากในการต่อสู้กับทหารราบและเป้าหมายเบาๆ หรือแม้กระทั่งโดรน ภายในรถถังมีลูกเรือ 3 นาย ผู้บังคับการพลยิงและพลขับจุดเด่นอีกอย่างของ Oplot M ที่เหนือกว่าหลายรุ่นคือระบบปรับอากาศและการจัดวางภายในที่คำนึงถึงความสะดวกของผู้ใช้งาน ซึ่งเหมาะมากกับสภาพอากาศร้อนชื้นของไทย ระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลคอมพิวเตอร์วิถีกระสุนและระบบนำทาง GPS ทำให้ผู้บังคับการสามารถตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ เป็นจุดที่ทำให้ Oplot M ไม่ใช่แค่แข็งแรงแต่ยังฉลาด ในสนามรบ ที่น่าจับตาคือความสามารถด้านการเชื่อมต่อทางยุทธวิธี รถถัง Oplot M เวอร์ชันไทยในปี 2026 ถูกบูรณาการเข้ากับระบบรบแบบเครือข่าย ทั้งกับโดรนหน่วยรบอื่นและศูนย์ควบคุมช่วยให้มีข้อมูลเรียลไทม์และสามารถวางแผนรบได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านการซ่อมบำรุงกองทัพบกไทยได้พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในประเทศ ทั้งศูนย์ซ่อมบำรุงวิศวกรและอะไหล่ช่วยให้สามารถดูแลรถถังได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาช่างต่างชาติอย่างต่อเนื่อง เป็นจุดแข็งในแง่ของความมั่นคงและต้นทุนระยะยาว ถ้าเทียบกับรถถังในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Oplot M ถือว่าน่ากลัวไม่แพ้ใครด้วยเกราะระดับสูงความเร็วความแม่นยำและระบบดิจิทัลที่ทันสมัยรถถังนี้ไม่ได้มาแค่เพื่อรบแต่ยังมาเพื่อแสดงแสนยานุภาพเชิงยุทธศาสตร์ของไทย หลายคนอาจเคยตั้งคำถามว่าทำไมไม่ใช้รถถังผลิตเอง ทำไมเลือกเทคโนโลยีต่างชาติ แต่จากการอัปเกรดและการดัดแปลงให้เหมาะกับสภาพแวดล้อมในไทย ก็แสดงให้เห็นแล้วว่า Oplot M ได้กลายเป็นรถถังที่ไทย อย่างแท้จริง สุดท้ายนี้ T-84 Oplot M ปี 2026 ไม่ใช่แค่เครื่องจักรสงครามแต่มันคือตัวแทนของยุทธศาสตร์ ความร่วมมือและการพัฒนาทางทหารที่ทันสมัยที่สุดของประเทศไทย กับพลังการยิงที่รุนแรงเกราะแนวหน้าและสมองดิจิทัลมันคือหนึ่งในรถถังที่แข็งแกร่งที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และพร้อมสำหรับทุกสนามรบ ขอบคุณที่ติดตามชมจากช่อง Ato car ถ้าอยากรู้เรื่องราวรถถังรถหุ้มเกราะและยานยนต์ทรงพลังเพิ่มเติม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้เลยแล้วเจอกันใหม่กับพลังเหล็กแห่งอนาคต